อ่ะน้องกัน วางลง <laughs> เฮ้ยตกนะ วางลง เย่
อร่อยมากเลย
ปาปั่นต่อ ปั่นจักรยานต่อ แพนด้าจะได้กินด้วย
แม่จะน่ากินด้วย
ใช่ แพนด้าต้องออกกำลังกายก่อน ถึงจะได้กิน ไหน แพนด้ามองไม่เห็น เออเจอแล้ว เย้ <laughs>
อร่อยไหมตอนได้อร่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวแบ่งกัน อร่อยไหม ถามแพนด้า
อร่อย
อร่อยไหม อ่ะ <laughs> หาไม่เจอ เฮ้ย เจอแล้ว พอยังแพนด้าอิ่มยัง
มาม่าอิ่มเลยมาม่าหมด
เราต้องค่อยๆให้มันเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน อืม <laughs> เฮ้ย <laughs> เจอไหม เรียบร้อย พอยัง คำสุดท้ายไหม
น้ำมีตายแล้ว
นั่นนี่นะอยู่นั่น ไปแล้วไปแล้ว นั่นไงไปแล้ว อยู่นู่น ไปแล้วนะ <laughs> ไม่เนาะแพนด้า เอาแพนด้าไม่เห็น <laughs> เย้ <laughs> พอยัง
ไม่ปล่อยอ่ะ
พอยัง
ไม่ปล่อย ไม่อยาก
คำสุดท้ายไหม
อ้าว ไอ้ที่เห็นน่ะ
เห็น หมดแล้ว
ดู
พอยัง พอยัง
ฮะ
พอหรือยังครับ
ฮะ
พอหรือยังครับ
ป้าบอก
เอาอีกเหรอ ไหนว่าพอแล้วอ่ะ
น้องอยากจะตายไอ้กินนมตอนแล้ว
นายน้องกันมากินน้ำตัวเอง เออ ไม่ทำแบบนั้น ไม่ใส่พี่ด้าแบบนั้น มานี่แล้วกินน้ำ พี่ด้าเจ็บ ไม่เอาไม่เอานี่มาให้อาหารดีๆ นี่อาหารพี่ด้าอยู่นี่ อันนั้นไม่ใช่ นี่ให้อาหารดีๆ พี่น้องกัน เดี๋ยวต้องแบ่งก่อน
แอบ
อย่าโยนไกลนะ
ดาว
โยนขึ้นฟ้า โยนขึ้นข้างบน พี่ด้าจะเห็นไหม
เอา มันไม่เห็นนะ มันไม่เห็น
อุ้ย <laughs>
น้องกันนะพี่
กินน้ำไหม น้องกันกินน้ำก่อน
มันลงอันนี้อ่ะน้องด้า
พี่ด้า ยายแดงทำอะไรอ่ะน้องกัน ดูยายแดง
ไหน
นั่นไงยายแดงทำอะไร
ฮะ
เอ๊ะ
ไหน ไหน
นั่นไง ไปดูยายแดงแล้ว
อะไรไหน
ถ้าอยากเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
<laughs>
ได้ยังทำไม
แดงทำคน
ด้วย
เออช่วย
กล้วย มึงจะเอาไม้กล้วยไปบ่มเด้อ
โอ้ย
เฮ้ยมันงามเลยของเขา มันจะรีบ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  มันหมดแล้วเดี๋ยวไปเติมใหม่ เติมใหม่เด้อ
ดู
ใครทำให้ ใครทำให้
ตาออม
ออมทำให้เหรอ
อยู่เดี๋ยว มันเดี๋ยว
ไปเติมน้ำแล้ว ปั่นจักรยานไปเติมน้ำ เติมตรงไหนตรงนั้นไหม
ได้